สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ New You นะครับ episode นี้เป็น episode ครบรอบสามเดือนนะฮะเร็วมากเลยนะก็ครบรอบสามเดือนแล้วนะครับกับการเริ่มรายการนี้มานะฮะจริงๆตอนแรกกะจะลดน้ำหนักนะครับปรากฏว่าสามเดือนก็น้ำหนักลดแหละแต่ไม่เยอะนะฮะไม่เยอะแล้วก็เอ่อ เอ่อเดี๋ยวจะต้องไปตรวจค่าต่างๆอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งเพื่อเปรียบเทียบนะก่อนก่อนเริ่มกับตอนนี้นะครับแต่ว่าจริงๆสิ่งที่ได้มาระหว่างทางเนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องการลดน้ำหนักนะแต่ว่าเป็นการเข้าใจตัวเองมากขึ้นแล้วกันนะครับในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเนาะจริงๆต้องบอกว่า ไอ้สิ่งที่เราพยายามทำกันอยู่เนี่ยนะฮะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเรื่องของอาหารเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เรียกว่า simple but not easy คือฟังดูแล้วมันง่ายมากเลยนะกินอาหารให้มีประโยชน์นะครับนอนให้พอออกกำลังกายเนี่ยฟังดูแบบหมูมากแต่ว่า พอทำจริงๆเนี่ยมันก็ไม่หมูเหมือนที่คิดนะทุกคนก็คงจะผ่านประสบการณ์แบบนี้มาแล้วนะครับก็จะมีคนที่ทำได้มากกว่าคนอื่นคนที่แบบอาจจะจิตใจเข้มแข็งหรือว่าอะไรสักอย่างนึงเนี่ยนะฮะก็จะทำอาจจะทำได้มากกว่าคนอื่นสำเร็จง่ายกว่าแต่ว่าคนส่วนใหญ่ที่ได้มีโอกาสพูดคุยมาตลอดช่วงนี้ก็จะมีความเฟลคล้ายๆกันกับที่ผมจะเล่าวันนี้แหละนะฮะ Simple but not easy เนี่ยเป็นหัวใจเลยนะของการปรับพฤติกรรมถ้าเราเข้าใจว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยมันฟังดูเรียบง่ายนะฮะแต่ว่ามันทำยากมากๆนะเราจะเข้าใจว่าจริงๆเราต้องไปเริ่มต้นที่ตรงไหนนะครับอย่าง เรื่องของการกินเนี่ยก็ต้องบอกว่าเออ เราจะอ่านหนังสือโภชนาการเยอะขนาดไหนก็ตามเนี่ยนะฮะแต่เวลามันแบบอยากกินขึ้นมาเนี่ยนะฮะเอ่อแหมทุกอย่างมันอยู่แค่ปลายนิ้วใช่ไหมคือคือบางทีไม่มีอะไรนะตื่นเช้ามาแบบว่า อยู่ดีก็นึกถึงแบบก๋วยจั๊บกับหมูกรอบร้านนึงที่ชอบกินมากแล้วแบบเหมือนแรงแรงในการที่อยากจะกินเนี่ยมันเยอะกว่าความแบบว่าความที่จะต่อต้านมันเนี่ยนะฮะเราก็ต้องค่อยๆสังเกตตัวเองไปช่วงสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเนื่องจากผมจดไดอารี่ค่อนข้างละเอียดนะฮะ ก็เลยเห็นพฤติกรรมของตัวเองอะว่าเออจริงๆพฤติกรรมการกินเนี่ยมันเชื่อมโยงกับเรื่องอื่นทั้งหมดของวันนั้นมากๆเลยนะครับเช่นถ้าวันไหนรู้สึกว่าเครียดนะฮะ เออทำไมเครียดถึงอ้วนง่ายรู้ไหมเออ เวลาเราเครียดเนี่ยเราจะหลั่งฮอร์โมนมาหลายตัวมากนะครับเราก็หนึ่งในฮอร์โมนสำคัญอันหนึ่งคือคอร์ติซอลเป็นฮอร์โมนความเครียดเนี่ย เอ่อฮอร์โมนคอร์ติซอลเนี่ยเวลามันเพิ่มสูงขึ้นมากๆเนี่ยนะฮะ มันจะไปเพิ่มการสร้างกลูโคสในร่างกายเพื่อให้เรามีพลังงานไปจัดการกับเรื่องตรงหน้านั้นแต่เผอิญเราเครียดทั้งวันไงมันก็เลยสูงตลอดนะฮะกลูโคสมาไอเนี้ยก็ในที่สุดมันก็ทำให้เราอ้วนขึ้นนะฮะแล้วก็เป็นสาเหตุของโรคหลายอย่างด้วยซึ่งมันน่าสนใจดีว่าจริงๆแล้วเนี่ย ความเครียดเนี่ยมัน direct เลยนะส่งผล direct เลยนะฮะกับสุขภาพร่างกายเราด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่ได้เรียนรู้ก็คือเราต้องพยายามเข้าใจตัวเองให้มากนะครับทำไมเราถึงเลือกกินแบบนี้ทำไมตอนนี้ถึงอยากกินเรื่องนี้ทำไมนอนน้อยถึงหิว นะฮะแล้วก็ค่อยๆจัดการเรื่องพวกนี้ไปทีละค่อยๆทำทีละอย่างสองอย่างนะครับอย่างน้อยที่สุดตอนนี้เนี่ยพอทำมาสามเดือนแล้วเนี่ยสิ่งที่ได้มาเลยก็คือความรู้ในสายของพวกเรื่องโภชนาการต่างๆซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย ผมก็อาจจะไม่ได้รู้เยอะเท่าไหร่นะฮะแล้วก็รู้มากขึ้นแล้วกันนะครับตอนนี้ก็รู้มากขึ้นก็เป็นความรู้ที่ดีนะฮะแล้วก็ได้มีโอกาสเหมือนกับไปหา research เพิ่มเติมไปฟังคลิปของคุณหมออะไรแบบนี้นะฮะมันก็ลามไปถึงเรื่องอื่นด้วยการรักษาสุขภาพโดยรวมก็จะดีขึ้นนะครับการความเข้าใจตัวเองในเชิงของว่าพอเราจดบันทึกพฤติกรรมทุกอย่างของเราที่เป็นเรื่องใหญ่ๆในการออกกำลังกายการอะไรพวกนี้เนี่ยเราก็จะเห็น pattern ของตั้งแต่น้ำหนักของตัวเองนะฮะหรือรวมไปถึง pattern ของอารมณ์ด้วย pattern ของอารมณ์นี่น่าสนใจเพราะว่า พอบางทีเนี่ยเราเราสังเกตตัวเองเยอะเราจะพบว่าเออมันมีของบางอย่างหรือว่าพฤติกรรมบางอย่างที่ส่งผลต่ออารมณ์ของเราโดยตรงนะครับและแน่นอนอารมณ์ของเราก็ส่งผลต่อ เอ่อคนรอบข้างนะแล้วก็ความแบบเหมือนเราจะเป็นคนน่ารักหรือไม่น่ารักแล้วก็เกี่ยวกับอารมณ์ของเราเยอะใช่ไหมพวกนี้ก็ทำให้เออมันก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจดีเหมือนกันแล้วมันเชื่อมโยงกับเรื่องอื่นที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเราเยอะด้วยนะครับ จริงๆถ้าถามว่าสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยอะไรทำยากที่สุดนะครับก็คงต้องตอบว่าอาหารเพราะว่า ในช่วงแรกๆที่ฟิตๆอ่ะเราก็จะแบบกินอาหารดีมากนะแต่ว่าพอมันผ่านไปสักพักหนึ่งเราก็รู้สึกว่าแบบเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยก็อยากกินมีคนชอบกินอยู่แล้วนะครับ ก็ ยากเหมือนกันแล้วก็อย่างเช่นแบบ โดยเฉพาะเวลาเดินทาง เดินทางช่วงนี้เดินทางเยอะด้วยนะก็ โอ้อาหารก็เละแล้วเป็นคนที่แบบบางทีแบบไม่ได้อยากกินนะแต่ว่าเขาให้มากินเช่นสมมติอยู่บนเครื่องบินอย่างเงี้ยฮะเราก็บอกว่าเออมีไอศครีมจะเอาไหมเนี่ยผมก็จะแบบปฏิเสธไม่ค่อยได้บางทีแต่ว่าก็พยายามนะช่วงไหนที่ทำอาหารกินเองได้ก็จะได้เปรียบนะครับช่วงนั้นก็คือต่อให้กินเยอะนะอันนี้เป็นข้อสังเกตอันหนึ่งเลยที่เห็นชัดเพราะว่ามีการค่อนข้างจะแบบ เอ่อวัดผลเยอะนะฮะต่อให้ช่วงไหนกินเยอะแต่ว่าทำอาหารเองเนี่ยนะฮะเราก็อาจจะไม่ได้ healthy มากขนาดนั้นด้วยนะ ยังไงก็ดีกว่านะครับแต่ว่าเมื่อออกมาทานข้างนอกเนี่ยเราก็พยายามที่จะเลือก option ที่ healthy ที่สุดมันก็จะอาจจะไม่ใช่ของที่อร่อยที่สุดในร้านนั้นนะฮะแต่ว่ามันก็จะเป็นของที่เราแบบโอเคพอได้อย่างเงี้ยเวลามาสั่งนอกเงี้ยสิ่งที่พยายามสั่งเลยคือถ้าร้านไหนมีไข่ ก็จะพยายามสั่งไข่ลวกไข่ต้มไข่ออนเซ็นอะไรก็ว่าไปเนี่ยนะฮะ หนึ่งอย่างเลยที่ได้จากการทำ New You มาสามเดือนเนี่ยนะครับคือว่าตอนนี้ตารางชีวิตเนี่ยจะจัด รอบเรื่องการออกกำลังกายนะคือจริงๆผมคิดว่าในช่วงเวลาของการทำงานเนี่ยการหาเวลาออกกำลังกายเป็นเรื่องที่ยุ่งยากมากจริงๆนะครับโดยเฉพาะสำหรับคนที่ยุ่งๆนะฮะมันก็จะมีไอ้นู่นไอ้นี่มาแทรกตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเอาอันนี้เป็นหนึ่งในนัดสำคัญกับตัวเองนะครับใช้คำนี้แต่ว่าเราจะไม่ข้ามมันเพราะมันเป็นนัดสำคัญปุ๊บเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะถูก fulfill ได้มากขึ้นถ้าเกิดว่าเราบอกว่าเมื่อไหร่ว่างเนี่ยจะออกกำลังกายเนี่ยมีแนวโน้มว่าคนที่ทำงานยุ่งๆมากเนี่ยนะครับจะไม่มีเวลาออกนะฮะมันก็จะกลายเป็นแบบ เลื่อนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าหนึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่พอใส่มันเป็นนัดจริงจังนะครับก็ได้ออกกำลังกายเยอะขึ้นนะฮะการออกกำลังกายถามว่าเออมันเกี่ยวกับเรื่องของแบบลดน้ำหนักอะไรไหมอะไรเงี้ยคือจริงๆก็เกี่ยวนิดหน่อยแต่ผมว่าไม่เยอะนะฮะน้ำหนักอาจจะสำคัญกับการกินมากกว่า อย่างไรก็ดีเนี่ยการออกกำลังกายเนี่ยมีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากคือมันช่วยให้เราเนี่ยหนึ่งคืออารมณ์ดีนะครับแล้วก็รู้สึก สภาพจิตใจแข็งแรงใช้คำนี้แล้วกันต่อสู้กับความเครียดเยอะๆได้นะฮะต่อสู้กับแบบเรื่องงานยากๆได้แล้วในในที่สุดเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกเลยคือมันทำให้เรามีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับเราก็รู้สึกว่าพอเราได้ทำอะไรดีๆกับตัวเองบ้างแล้วเนี่ยนะฮะเราก็จะรู้สึกว่าเออวันนั้นน่ะเป็นวันที่ดีวันไหนที่ได้ออกกำลังกายสังเกตดูว่าวันนั้นมักจะเป็นวันที่ไม่แย่มากถึงแม้เราจะเจอเรื่องงานหนักๆก็ตาม อีกการหนึ่งที่ผมสังเกตตัวเองเยอะคือเรื่องของการนอนนะฮะซึ่ง ใน New You เนี่ยเรา อาจจะไม่ได้พูดเรื่องนี้เยอะมากแต่ว่าเอ่อเป็นอันที่ผมทำเยอะนะฮะก็คือ ทำให้เอ่อเหมือนกับ พฤติกรรมการนอนเปลี่ยนนะครับเราก็เราก็รู้ว่าจริงๆอ่ะ ทั้งหมดทั้งมวลในการมีสุขภาพดีเนี่ยนะฮะหัวใจ สำคัญหรือว่าสิ่งที่มันวนอยู่เนี่ยก็คือเรื่องของการนอนนี่แหละนะครับถ้าเกิดว่านอนไม่ดีนะฮะโอ้โหอย่างอื่นมันจะเละแบบเละเทะมากนะฮะแต่ถ้านอนดีนะครับอะไรอะไรก็ ก็ดีไปหมดเลยนะฮะ
สุดยอดครับพี่แท็บเหนื่อยไหมครับพี่ ขอกระโดดตบอีกสักร้อยทีไหวไหมครับ
ขอบคุณครับที่ติดตาม New You มาตลอด สาม เดือนนะฮะรายการนี้ยังไม่ไปไหนยังอยู่นะครับยังคงมี mission อยู่แล้วก็จะหาความรู้เรื่องสุขภาพกายสุขภาพใจนะครับมา ให้ทุกท่านฟังนะครับในทุกๆสัปดาห์ในวันพุธอย่างนี้นะครับก็ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงครับแล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปครับสวัสดีครับ